แฮนด์ตอนนี้เขาเรียกทรงอะไรพี่
สวยมากแองไฟครับ
ลายไฟอันนี้พี่
ใช่
พี่บูเป็นคนออกแบบเองบูใส่ร้อยห้าสิบนะครับอ่าหลายคนที่ถามว่า
ร้อยห้าสิบเจ็ดสิบ
อ่า
สวยเลย
คือมันถอดได้ใช่ไหม
ได้ได้ถอดเลย
เปลี่ยน อ๋อ เปลี่ยน เปลี่ยน
อ๋อนี่เปลี่ยนอ่าเป็นแบบเลนนะเริ่มครับ
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ครับ Matt Aof ครับ วันนี้เรามารีวิวรถของเจ้าพ่อ อาร์ อี แห่งเชียงรายครับ เจ้าของฉายาผู้ซื้อท่อ Dustland แล้วก็ขายท่อ Dustland เพื่อไปซื้อท่อ Dustland พี่บู้แห่งเชียงรายของเราครับ
หลายคนต้องเคยเห็นเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ Facebook เขาคืออันนี้นะฮะ
บูราเมศ
อ่าเดี๋ยวเรา
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ขอเชิญเจ้าพ่อแห่งแพทย์ทางเลือกของเชียงรายครับ พี่บูครับผมใช่ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเควันนี้เรามาที่ไหนเราตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะ
วันนี้เราอยู่ที่หาดเชียงรายครับ
อ่าก็คือเราตั้งใจจะมารีวิว
ใช
รถ่พี่บู้เลยนะครับก็คือจะเป็น
หาดชายเรียง
Royal Enfield นะฮะตัว Interceptor นะ
ใช่ ใช่ครับผม
โอเคแล้วคันนี้บอกเลยว่าเขาเรียกอะไรมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นเป็นของตัวเองนะฮะซึ่งไม่ค่อยเหมือนใครเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่บู้อธิบายรถพี่บู้เนี่ยเป็นแต่งแนวเขาเรียกแนวอะไรพี่
รถ แนวตามใจฉันครับ
แนวตามใจฉันนะครับ
ตามใจฉันนะส่วนใหญ่คนขี่ อาร์ อี จะชอบแนวนี้นะฮะก็เนี่ยฮะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าพี่
อ่าฮะ มาเริ่มกันที่
ผม
ถังนี้เป็นลายแดงไฟครับ
ลายไฟอันนี้พี่พี่บู้เป็นคนออกแบบเองหรือว่า
ใช่
อ่าเป็นคนส่งแบบให้ทางร้านว่าอยากได้แบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
ผมว่าพี่บูน่าจะชอบลายไฟเป็นชีวิตจิตใจใช่ไหมครับ เพราะดูจากรองเท้าก็ลายไฟ
ครับ
เขาเรียกอะไรแนวแนว
แต่แล้วคนก็มีไฟ
คนก็มีไฟด้วยครับ
ไม่ แล้วก็ชอบเล่นกับไฟด้วย
โอ้เฮ้ย
แล้วก็ชอบเล่นกับไฟด้วย <laughs> คลิปนี้อาจจะเฮฮาไปหน่อยนะครับ
อ่า
รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าโอเคพี่บูแล้วอย่างถังเนี้ยพี่ส่งไปทำที่ไหนมา
Wsw
Wsw อ๋อ
ทุกที่ครับส่วนใหญ่ครับ
อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อ่าช่องผมเนี่ยก็ Wsw เยอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไลน์เนี่ยก็คือพี่ส่งแบบให้เขาเองก็คือมีการโทรคุยกันตลอดว่าจะเอาแบบไหนแบบไหน
ใช่ ใช่
อ๋อครับผมก็คือก็คือจริงๆแล้วคือเราเป็นคนเลือกเองเลยแหละนะฮะ
ครับ
หมายถึงว่าลายอะไรเงี้ยเราออกแบบเองแล้วส่งให้เขาไปเขาก็ทำตามใจเราประมาณนี้เนาะ
ครับ
โดนไปเท่าไหร่พี่จำราคาได้ไหมบอกราคาได้ไหมทุกอย่างเนี่ยที่จะที่จะรีวิวเนี่ย
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่าโอเคเดี๋ยวอันไหนได้เราก็เราเราก็ฟังกันนะเพื่อนๆ
ที่ไม่ได้บ้างนี่น่าจะปกปิดทางบ้านไปไหมครับพี่บู
แล้วยังมีนะปกปิดอะไรบ้างไหม
ผมอะผมไม่ต้องปกปิด ผมเป็นผมเป็นนายกสมาคมพ่อบ้านใจกล้าครับ
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถพี่บูต่อนะฮะแฮนด์ตอนนี้เขาเรียกทรงอะไรพี่
สวยมาก
อ่าเป็นของร้าน Have Fun นะครับ น่า
Have fun
น่าจะเป็นทรง Fat Tag หรือ ว่าอะไรสักอย่าง
Fat Tag
แฟตแท็ก
อ่าก็คือเน้นการขับขี่
ครับ
ครับผมท่านั่งท่านั่งก็ถือว่านั่งนั่งสบายใช่ไหมหลังตรงเนาะ
นั่งสบายเลย
แล้วก็ควบคุมง่ายเพราะว่าอ่าเขาเรียกอะไรนะช่วงความยาวของแฮนด์มันกว้างมากนะครับเวลาที่เรา control มันก็จะ control ง่ายอ่ะเรามาข้างบนครับพี่บูเปลี่ยนเป็นอันนี้เขาเรียกอะไรปั๊มมือเบรกเป็นของอารีลีนใช่ไหม
อะเดลีน
ใช่ครับ
อันนี้ของเบอร์อะไรครับพี่
จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้นะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูรายละเอียด
สวยมากเลยเนาะ
อ่าสวยเป็นอย่างนี้เป็นเป็นปั๊มลอยอันนี้ไม่ฝานี่เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ชุดนี้พี่โดนไปเท่าไหร่เนี่ย บอกได้ไหม
เอ่อน่าจะประมาณสี่พันกว่าบาท
สี่พันกว่าบาทรวมคลัตช์ด้วยหรือว่าอันนี้อย่างเดียว
ครับสองอัน
อ่ะในฮะมีคลัตช์ด้วยนะครับ
อะเดลีน
อะดีเลยนะครับแล้วก็ปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ทรงนี้พี่เลือกเองเหรอเรียกลายอะไรพี่
เลือกเอง
ข้าวหลามตัดไหม
อ่าข้าวหลามตัดน่าจะ
ลายข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัดนะเพื่อนๆแล้วก็กระจกนี้กระจกเป็นแบบเดียวที่ผมใส่เลยนะแต่ของผมมาใส่ด้านด้านล่างนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ
ใช่
อันนี้ โดนมาจากไหนครับพี่
ที่เดียวกับเราเลย
ที่เดียวอ๋อก็คือที่ผมทิ้งลิงก์ไว้เหรอ
ใช่
ฮะ โอเคเพื่อนๆถ้าเกิดอยากดูรีวิวเดี๋ยวไปกดดูใต้คลิปนะครับโอเคเรามาดูด้านหน้าต่อไฟหน้าเนี่ยพี่เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไฟ แอล อี ดี อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ดูหน่อย อ่ะมันมันทำงานยังไงพี่อันนี้คือไฟไฟต่ำธรรมดาไง
ไปต่ำ
ใช่
ไปสูงปั๊บ
อ๋อไฟสูงจะเป็นนี่สามดวงล่าง่และไอเนี่ยครับ
ใช
ความจริงมันมีไฟเลี้ยวด้วย
อ๋อ
ไปเลี้ยว
แต่แต่แต่ไม่ได้ต่อ
ก็คือ
อ๋อไม่ได้ต่อ
นี่พี่โดนมาแพงไหม
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันแปดไหม
เฉพาะเฉพาะ แอล อีดีอย่างเดียว
ประมาณพันแปดถ้าผมจำไม่ผิดประมาณพัน
น่าจะ
แล้วโคมได้ปะโคมต่าง
แปด
โคม
หาก
โคมต่างหาก
คมคมต่างหาก
โคมนี่ก็พันมัน
เอ้ยผมเห็นพี่ปล่อยโคมไปเนี่ย
ก็ปล่อยทุกอย่างอะ ปล่อยทุกอย่าง
เอา เอาง่ายๆถ้าเกิดหลายคนอ่ะจะจำพี่บูได้เพราะว่าพี่บูอ่ะชอบซื้อซื้อของมา
แล้วก็ขายไป
แล้วขายไป
แล้วก็ซื้อใหม่
ไม่ได้เป็นพ่อค้านะ
เอาละ
ไม่ได้เป็นพ่อค้านะบอกไว้ก่อนเพื่อนๆไม่ได้เป็นพ่อค้าแต่ซื้อมาใช้แล้วก็ปล่อยขายไปบ่อยมากนะครับถ้าใครอยู่ในกลุ่มจะเห็นบ่อยมาก
เบื่อแบบประมาณว่าสไตล์เจ้าพ่อครับเบื่อก็เบื่อก็ขายอยากก็ซื้ออะไรเงี้ย
เดี๋ยวประมาณนั้นไป
สบาย
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรถต่ออ่ะ การสะบัด ได้มาจากไหนครับเนี่ย
ร้านพี่อุ๋ยฮาร์ดไลท์ บี เค เค
ฮาร์ดไลท์อ๋อฮาร์ดไลท์อ่าผมเคยเจอพี่เขาอยู่
ครับ
ที่เขาทำคาเฟ่
ครับ
อ่า หมายถึงว่ารถ cafe racer นะไม่ใช่ทำร้านกาแฟ <laughs> ก็ถ้าอยากได้แบบนี้พี่เราทักไปหาฮาร์ดไลท์เนี่ยเราต้องเสียเงินกี่บาทครับ
อ่าน่าจะประมาณสามพัน
สามพันเก้านี่คือได้ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วใช้ดีไหมพี่เวลาที่เอามาใช้แล้ว
ดีเลย
คือเราเราเรารู้สึกได้เลยว่ามัน มันดีกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเคยขี่ประมาณร้อยยี่สิบแล้วก็ ไอโดดสะพาน
อืม
แล้วก็ไม่ไม่สะบัดเลยนะ
ฮะ
ครับ
อ๋อครับผมแต่ก่อนหน้านี้ก็มีอาการใช่ไหมก่อนที่ยังไม่ใส่โอเค
ใช่ ร้อยยี่สิบก็สั่นแล้ว
ทำไมพี่ปูต้องคิดสั้นนะครับโดดสะพาน
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเหรอ
สะสะพานสะพานรถสะพานรถ
อ่ะ ยางนี่เพื่อนๆหลายคนอ่ะชอบถามทักมาถามเรื่อยแหละว่าใส่ยางอะไรได้บ้างอันนี้ก็จะเป็นยาง Scorpion Tail ใช่ไหมออกเสียงงี้ป่ะ
Pirelli Scorpion Tail ทู
อ่า Tail ทูนะครับก็จะกลายเป็นลายแบบว่ากึ่งกึ่งยางยางดำแล้วก็ลุยฝุ่นได้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ ฮะนี่เป็นรูป ไม่ใช่ปูนะเพื่อนๆเป็นสกอร์เปียนแมงป่อง
สกอร์เปียนแมงป่องครับแมงป่อง
<laughs> เบอร์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยทับเก้าสิบขอบสิบแปดเดิมอ๋อนี่ล้อเดิม
ล้อเดิม
ล้อเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
สิบแปดสิบแปดเลยฮะ
ก็คือหน้าด้านหลังก็สิบแปดวะ
ใช่
ด้านหลังก็เป็นสิบแปดเหมือนกันนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าอันเนี้ยล้อหน้าล้อหลังเดิมนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมบอกสเปคล้อหลังให้นะฮะ
ของเบอร์
ล้อหลังพี่บูใส่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่าหลายคนที่ถามว่า
ร้อยห้าสิบเจ็ดสิบ
อ่าใส่หนึ่งร้อยห้าสิบได้ไหมก็ใส่ได้นะครับประมาณนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ ขอบสิบแปดนะครับแล้วก็ไม่ติด เอามีวาล์ววาล์วนิดนึงนะ ถ้าใส่ใส่อันนี้เดิมมันติดไหมพี่ บังโซ่อะติด
บางโซ่เดิม
บางบางโซ่บางโซ่ตัวนี้คือเว้านิดนึง
ติดล้อไหม เออบางอันนี้วาล์วมาให้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
อ๋อเว้าตรงนี้ไงเว้าตรงช่องนี้
ใช่
อ่าเนี่ยเพื่อนๆดูนะ
นี่ครับเว้านิดนึงไม่งั้นมันก็จะจะสียาง
ก็คือวาล์ว ถ้า อ่าถ้าเป็นบางคนเดิมเพื่อนๆอาจจะต้องวาล์วตรงนี้นิดนึง
ใช่ ต้องเว้านิดนึง
นะฮะเพราะถ้าใส่ลายนี้นะ
สียางแน่นอน
อ่าฮะ โอเคเรามาดูเบาะเบาะอันนี้ร้านไหนครับเนี่ย
ร้านช่างนุครับ
อ๋อช่างนุกนะครับ
บ้านช่างคลาสสิก
ร้านช่าง
ร้านช่างคลาสสิกอันนี้เราก็เคยรีวิวมาแล้วนะ นี่ก็ ทรงสั่งเอง
นุ่ม
สั่งเองอีกแล้ว
ตามใจเราช่างทำได้นะฮะ
สวยนะ นุ่มด้วย ไม่แพงด้วย
นั่งสบายนะ นั่งสบายครับเพราะว่ามันมันนิ่ม
นุกนุกทำเบาะไม่แพง
แล้วก็อันนี้ฝาข้างใช่ไหมของ Diablo เหรอ
สองพัน
ใช่ครับ
สองพันสองพัน
Diablo ก็คือเป็นของ
แล้วนุ่มด้วยนุ่ม
ร้าน K-Speed
ใช่
ฮะ
เอสปีด
อันนี้
ชอบเลยคู่กับโช้ค
มีส่วนไหนของเป็น K-Speed บ้างอามีโช้คแล้วที่เราเห็นนะเพื่อนๆ
โช้คครับ
โช้คมีชิ้นนี้และชิ้นนี้ด้วยได้ไหมฮะ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆก็คือจะเป็นฝาครอบ ครอบเครื่อง นะฮะ
เขาบอกว่ารถคันนี้มีสองทะเบียนนะพี่
อ่ะเพื่อนๆดู
หนึ่ง
พีทแซวนะฮะมีหนึ่งทะเบียนตรงนี้ใส่ตรงนี้ได้อีก
มีสองทะเบียนนะ
จริงๆจะทำสามก็ได้นะครับแต่ว่าเกรงใจ
เออ ตอนแรกพี่เล็กบอกว่าให้ติดอยู่หน้าไฟหน้าแล้วทะเบียนเป็นสามอย่าง <laughs> แล้วอินโดครับ
เอาอันนั้นวัยรุ่นอินโดเลย เอาพี่ไอ้สามชิ้นเนี้ย พี่สั่งมาพร้อมกันเลยปะของ K-Speed เนี่ย
ครับ
โดนไปเท่าไหร่พี่
ไอ
โช้คด้วยฝาข้างแล้วก็ฝาเครื่อง
โช้ค โช้คน่าจะสี่พันเก้า
สี่พันเก้า
ฝาเครื่องน่าจะสองพันสอง
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงตรงนี้
เจ็ดพัน ฝาข้าง
ฮะ
ฝาข้าง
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 สองพันสองแล้วก็
ครอบ
ครอบเครื่อง
ครอบเครื่องสามพันเก้า
สามพันเก้าอ๋อประมาณนี้นะเพื่อน
แปดพันแปดสองพันสองหมื่นหนึ่งพันพอดีเลยสามอย่าง
ๆอืมก็
อย่าอย่าคิดดิ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ถ้าคิดแล้วรู้สึกเยอะ
ไม่ไม่รู้เราไม่รู้สึกหรอกแต่อีกคนอาจจะเขาจะรู้สึก
อ๋อ โอเคอันนี้
พี่ลบ ลบเสียงผมด้วยนะ
อ่ะ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้
ได้หมด
โอเคโอเคเมื่อกี้
เผื่อผมบวกให้ไม่ใช่เผื่อเผื่อเผื่อทั้งบ้านแบบว่า เท่าไหร่วะอะไรเงี้ยก็เลยบวกให้ไปเลย
โอเค
ก็ท่อนะครับที่พีทแซวไว้ก็คือพี่พี่บู๊เนี่ยเขาเคยซื้อ Dustland มาแล้วเขาก็ขายไปเพื่อจะมาซื้อ Dustland
อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเป็นทรงเดิม
ช่องเดิมแบบเดิม
ใช่ไหมพี่อันนี้เรื่องจริง
ใช่ครับใช่เรื่องจริง
เสียงโอเคไหมเดี๋ยวเรามาลองท้ายคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสปอตไลท์พี่สปอตไลท์นี่เป็นของอะไรเนี่ยคิรินเหรอ
คิริน
คิรินนะครับอันนี้มี step มีอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มี
หรือว่าไม่มีอ๋อก็คือเปิดปกติ
อ๋อนี่สวิตช์คือตัวนี้ใช่ไหม
ลองเปิดได้
อ่าฮะแล้วก็อ่าเดี๋ยวให้ให้พี่ลองเปิดดูนะ
ขออนุญาตครับ
เป็นสีเหลือง
อ้าวสีเหลืองสวยเลย
คือมันถอดได้ใช่ไหม
ได้ได้ถอดเลย
เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ นี่เปลี่ยนอ่าเป็นแบบเลนส์นะครับ
อ๋อ เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่บู
ราคาก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ซื้อใน Shopee
อ๋อ ต่อเองหรือหรือยังไงพี่
ให้ช่างต่อให้
ครับผม
เดี๋ยวผมจะได้ไปซื้อบ้างสวยดี เออสวย สว่างไหมครับกลางคืน
กลางคืนก็โอเคนะครับ ราคาก็โอเคประมาณ หกร้อยกว่าบาท
โอ้ย
ไม่แพงไม่แพงครับไม่แพง ไม่รวมขานะ
อ๋อขาต่างหากครับขาได้
ขานี่เก้าสิบเก้าบาทคู่หนึ่ง
อืมเดี๋ยวเรามาดูนะ
มันสั่งมาพร้อมหรือต้องสั่งแยก
สั่งได้ครับมันเป็นร้านพิมพ์ว่าคีรินก็ได้เลย
โอ้ เออสวยดี
มีเปลี่ยนอันนี้นะสายหัวเทียน เป็นของ เอ็น จี เค ป่ะพี่ไอตัวปลั๊กปลั๊ก เอ็น จี เค
อ่าร้าน ร้านพี่อุ๋ยเหมือนกัน
ฮะ
อะไร
ฮาร์ดไลท์นะครับ แล้วก็หลักๆก็มีประมาณนี้แหละเนาะก็อนาคตพี่บูมี แผนจะเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมไหม
เอ่อ อยากอยากทำทรงขับสไตล์
ขับสไตล์ฮะ
คิดว่านะครับ
ฮะ
หรือว่าน่าน่าจะเป็นทรงแท็กเกอร์ไปเลยแบบเปลี่ยนยางแบบ
แท็กเกอร์ไปเลยอ๋อที่ เอาเป็นว่าอนาคตเดี๋ยวพี่บูเปลี่ยนอะไรมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกรอบนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะฮะเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วว่าเป็นไงอ่ะเดี๋ยวให้พีทจัดการ โชว์ของ Dustland เอ๊ยยังไง <laughs> หาปุ่มสตาร์ทเจอยัง
เดินเบา
เดินเบาอ่ะเดี๋ยวลองเบิ้ลหน่อย
โอ้ ลั่นได้พี่บัวเจ้าถิ่น
แล้วขี่
ฮะ
ขี่โชว์สักรอบได้ไหม
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่พีทลองขี่ขี่ฟังเสียงให้
ผมขี่แล้วผมตายแล้ว เป็นเกียรติมากๆ โอ้
ก็เป็นไงบ้างพีท
ก็สวยครับ ไอคณิต สวยจริงๆครับเคยเห็นแต่ใน
แล้ว feeling ในการขี่เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหแฮนด์ขับสบายมากเลย
โอเคเนาะ
ขับไกลๆนี่นะเบาะนี่นุ่มมากครับ เบาะนี้บัญช่าง นุ่มจริง
<laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ อยากแต่งแบบนี้ก็ Facebook พี่บูนะฮะอันนี้นะเดี๋ยวขึ้นให้ไว้ให้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่บูมากครับวันนี้ที่ให้รีวิวนะครับยังไงก็ใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ
เชียงรายครับ
เชียงราย
เชียงรายเชียงรายสิ
ใครมาเที่ยวเชียงรายนะครับทักหาพี่บูนะครับพี่บูมีทีเด็ดให้แน่นอนนะครับ
ผมเลือกเลยว่า วันนี้ผม เดี๋ยวผมจะบอกต่อของดีแน่นอน
รับรองว่า สายพ่อบานใจกล้านะครับมาเชียงรายติดต่อพี่บูไม่มีผิดหวังโอเคยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกๆคนครับสวัสดีครับ